แต่คราวนี้กดครับ เอ่อ ถ้าไม่มี flare ผมไม่ยิง
เออเราเป็นคนขับเออจะยิงทำไม
พี่ <laughs> อ้าวผมอีกแล้วเหรอ
เออ
เดี๋ยวพี่รถผมพังไปแล้ว
เกิดใหม่ได้อะ
ใครทำ
ขอบคุณ รถผมพังแล้ว
ใครทำว่า
ไม่รู้อ่ะแถวๆนี้แหละ จ่ายค่ามาแล้ว ค่ารถมาแล้ว ไม่เป็นไรผม
ใครทำว่า
สบายใจ ผมสบายใจละ
อ้าวเออหลบก็หลบ
ไอ้รอบที่แล้วก็ชนรอบนี้ไม่ก็ชนอีก
อืม อันหนึ่งนะ <laughs>
มีอย่างนี้แหละโอ้โห
เออ นั่นแหละลิงล้อ ไปนั้นอยากไปไหนก็เชิญ
ร้อยนั่นไงระเบิดแบบ
มีล้อหนึ่งไงยังไม่ระเบิดเลย
พี่พี่เรียกว่าคิลลี่มา
มัน
เดี๋ยวแล้ว
ไป
ไปไปส่งหน่อย
ส่งไหนพี่
ไม่ส่ง
ไม่ใช่ส่งอีกเหรอ โคตร epic เลยพี่ล้อล้อ
ไป
ไป
ล้อก็ยังไม่มีอยู่
ค่อยๆมานะน้อง
ขโมยค่อยไม่เคยมี
ล้อหนึ่ง ล้อหนึ่งยังดีอยู่ล้อหนึ่งยังดีอยู่
ขโมยค่อยไม่เคยมีเราต้องบุกป่าฝ่าดง
น่าสงสารโดนยิงล้อใครยิงวะ
อีกล้อหนึ่งอ่ะ
เหรอ
กดดิสดิส
แต่นั่นเครื่องเป๋นั่นแหละเป๋เลย
นี่ หนึ่งรอบ
ไอวิน
อืม Jesus แล้วไปไปแล้ว
นี่ เฟี้ยวอ่ะ
เดี๋ยวพลาดแล้วอ่ะ ช้าเกินอ่ะขับไปทางอื่นก่อน ขับไปไกลกว่านี้ก่อน
อือหือ แล้วไง พี่ต้องขับแล้วล่ะ
อ๋อผัวเมียเขาเล่น เอ้ยผัวเมียเขาเล่นเซนโลกันแล้วว่ะ
นะใครวะ
คุณพี่พิมพ์กับคุณหมู
อ้าวมันซื้อเส้นโลเหรอ
อืมพี่พีมาขับได้งานเนี้ย
ไหนอะฮอ
พูด
อ๋ออยู่
พูดถึงมาเล่นเซนโลกันเอิร์ธมึงยังไม่ส่งของขวัญให้กูเลย
ไหนฮออยู่ไหนเนี่ย
มันเรียกกลับไปแล้ว
อ๋อเหรอ
จังไรจริงๆพอมาถึงแล้วเรียกกลับ
เออ
โอ้
ฮอใครวะน่ะ
มารับมารับปะ
ไปปล้นหอใครมาเนี่ย
เร็วๆกูไปปล้น ผู้ป่วยฉุกเฉินมาเร็ว
<laughs> ไป
ๆอีพีขึ้นยังเร็วๆไปส่ง
ไหนฮอใครอ่ะ
หืมหอพยาบาล
เหรอมีด้วยเหรอ
เอามารับพี่เนี่ยแหละหรือว่าจะซุ่มยิงกันบนนี้
รับดิมารับมา มาครับอะไรเร็ว
เอาบนเนี้ยเหรอ
เออ
โอ้โหไม่ต้องเรียกแล้วนี่เออ
มาแล้วนี่
เนี่ยมีอีกลำหนึ่งมีอีกล
โอ้โหเข้าไปคนละลำไปเพื่อ เออ
เป็น
มีปีก
เกียร์นะป่ะ
อือฮะ
ป่ะพี่อะครับ
ยังไงใครครับเนี่ย
ทำไมเราต้องขึ้นตรงนี้ทุกทีวะเนี่ย
ำนั่นแหละ
<laughs> เชิญ ไปเลย อ่ะ อ้าวเฮ้ย
อะไรอ่ะ
มันบังคับให้ขึ้นตรงนี้อย่างเดียว
เอา
ขับก็ได้ นะฝั่งซ้ายฝั่งขวา
ซ้ายมั้ง น่าจะซ้าย อืม ตำรวจไม่จับรู้สึกจะยิงเยอะเลยเยอะเป็นพิเศษ
เตะ
รู้สึกว่ากระสุนนี่มันแตกต่างกับตอนเล่นไฮ
ผมว่ามันก็ไม่ต่างนะสามสิบมมเหมือน
ต่าง
ต่างเหรอพี่ว่าต่างเหรอ
ตียิงตัวรถอะนัดเดียวอะอันนี้ยิงสองนัดถึงร่วง สามสองสามนัด
พีพีหยุดยิง
ยิงไหมอะยิงอีกรออะไรล่ะ ยิงใส่รถระวังเอาออกไม่ได้นะรถอะ
อืม เอา ยิงไปแล้วด้วยเรียบร้อย ข้างในมองไม่เห็นแล้วเนี่ย
ไม่ทันแล้ว
ยิงระเบิดไปก่อนใครเพื่อนแล้วพี่ ต้องเอารถดัน เออ
เออ
เออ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 
เออ เออ
อ่าฝีมือสักอย่าง
เออเอออะไรวะอะไรวะอะไรวะ
ไม่มีอะไรหรอก
เสียงเสียงมันเริ่มแผ่วๆเลยนะเสียงหอเริ่มแผ่ว
อะไรวะ เออ หอหอหอใกล้เจ๊งไปเนี่ย
ๆออกไกลเจ๊งอะ
ยิงเลยเพื่อน
รู้สึกหอหอเอียงเอียงหอหอไหวไหมเนี่ยจะโดนลงเยอะเนี่ย
ไหวสบายแล้วเหรอ
หมดแล้วมั้ง
หมดแล้ว น่าหมดแล้วล่ะ
อ่ะ
ยังไม่หมดเว้ย
จอดละ
นี่ไม่ใช่การจอดแล้วโอ้โห
เออไททันไปแล้วเนี่ย อ่ะไปรับเครื่องบินซะแล้วเราจะขับเราไปรอกันเถอะป่ะพี่พีท ป่ะเราหนี
ไปไปแล้วเจอกัน See you again tomorrow bye
แล้วเจอกันแล้วเจอกัน
โอ้โห
แล้วเจอ
โคตร epic เลยไอ้พวก
See you again tomorrow goodbye
ขึ้นทันไหมเนี่ย
See
ขึ้นทันไหมเนี่ย
you again
ทันไม่ทันไม่รู้อ่ะถ้าโดนยิงตายไม่ใช่ความผิดใครอ่ะ
ความผิดนายแหละ
ไอ้ตัดเครื่องก็ออกแล้วทีเดียวจะยิ่งอยู่ยิง
ดูก่อนใครไปเอาใครไปเอาใครท่านนั่นแหละ
เออ อันแหละ
อืม
เราต้องแซงเขาให้ได้ใช่ไหมพี่พีท
โอ้ยเราแซงได้อยู่แล้ว
อ๋อ
ตุ้ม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 
ไททันโค้งสว่านเล่นดีไหมเนี่ย
แล้วแต่
<laughs> ต้องสูงเป็นปกติ
เฮ้ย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 
<laughs> ผมว่าเราแพ้มาแล้วล่ะ อ่า อ่า อ่า
อ่าอ่าเหรอวะ
<laughs> อ่า
ไปเลย ไม่รอ
<laughs>
นี่โอ้ย
เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
ไม่มีอะไร <laughs> เกิดอะไรขึ้นนะพี่พีท
ไม่มีอะไร
เออไม่มีอะไรใช่ไหม
อืม
เฮลิคอปเตอร์หายไปแล้วนะ
ยังยังไม่หาย
ยังไม่หายคิดไปเองนัดอ่ะ
อืมคิดเอง
<laughs> เนี่ยคิดไปเองเลยนะ
เออคิดไปเองนัดอ่ะ
งั้นโค้งสว่านเล่นแล้วกัน โอ้โอ้เครื่องตก
นี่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  เออมันจะมีขายป่ะแต่
นี่ เละเละเละ
เฮ้ยเฮ้ยเกือบ มา
อ่ะยิงฉลองหน่อยอ่ะ ลูกละหกร้อยเองสบายสบาย
มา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  เร็ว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  จะไม่ทัน
ไอ้อะไร ไงก็ไม่ทัน
ทันดิ ลืมรถที่มันลดความเร็วแสง อืม
เห็นไหมแม่นเปล่า
อะไรไม่รู้เรื่อง ไกลจังวะ
เออแหละ
ไกลไปเปล่า
โอ้ไม่ระเบิดแฮะรถ
นี่นี่นี่ทันปะวะ
ยังยังถึงยัง
เฮ้ย แป๊บหนึ่งแลนต้อง landing ใหม่อีกกลับกลับลำแป๊บ แล้ว landing ไม่พอยิง
อ้าวกดผิด <laughs> อ้าวเป็นไรรถ
อ่า เออกลับลำกลับลำกลับลำเออ
โอ้ย
โอ้
กลับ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 เออ
โอ้โห
มากลับได้สักที ใครอยู่อยู่ที่ร่อนลงแล้วล่ะเออ
รออยู่รออยู่รออยู่
เอิดเอิดเอิด เดี๋ยวล้อลงหาชิมหายเลยคราวเนี้ย
ยังไม่เห็นเลยเครื่องบิน
ถ้าเรือล้อลงแล้วแล้วสีนี่ระเบิดใช่ไหมเนี่ย <laughs> ตู้มกับมันโง่คัน
คิดถึงตอนไฮคูณสองแล้วพวกเรามาเล่นกันทุกคืน
โอ้ ดี เป๊ะ
อืมหมื่นแปด
เออแล้วเครื่องบินเราตกลงเราหายไปไหนอะพี่พีท
ๆฮะ
ตกลงเครื่องบินเราหายไปไหน
เครื่องบินไหน
เออแล้วมันมาอยู่ไหนอะออคิลี่
อืม
ก็อยู่นั่นแหละ
ทันเหรอตรงนั้นนะ
เออนั่นแหละ
สามสองหนึ่ง